สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน คุณครูชื่อลลิตาศิริวัฒน์วันนี้นะคะเราจะมาเรียนกันในรายวิชาสุขศึกษาในหัวข้อเรื่องพฤติกรรมเสี่ยงในวัยรุ่นค่ะ ต้องบอกก่อนนะคะว่าในช่วงชีวิตของคนแต่ละคนนะคะ เติบโตจากเด็กทารกสู่วัยรุ่น สู่ความเป็นผู้ใหญ่ จะต้องพบเหตุการณ์ต่างๆ มากมาย ทั้งสิ่งที่ดีและสิ่งที่ไม่ดี ในช่วงวัยเด็ก เรามีพ่อแม่คอยปกป้องและดูแลคุ้มครองเรา แต่เมื่อเข้าสู่วัยรุ่นมีอิสระเพิ่มมากขึ้น สามารถทำสิ่งต่างๆ ได้เอง บางคนอาจมีประสบการณ์ทำในสิ่งที่เป็นอันตราย ถึงแม้จะถูกห้ามโดยผู้ใหญ่แล้ว แต่ก็ยังไม่เชื่อฟัง หรือทำโดยรู้เท่าไม่ถึงการ มีความเชื่อความชอบในสิ่งเหล่านั้น สิ่งเหล่านี้ค่ะที่มันเกิดขึ้นเราเรียกว่าพฤติกรรมเสี่ยง คุณครูอยากให้นักเรียนนะคะลองทบทวนตัวเองว่าเคยมีเหตุการณ์ใดเกิดขึ้นกับเรา แล้วเรารู้สึกว่ามันเป็นความเสี่ยงบ้างอลองคิดดูนะคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ครูเชื่อว่าหลายคนน่าจะคิดได้แล้วนะคะ เดี๋ยวครูจะลองยกตัวอย่างพฤติกรรมเสี่ยงนะคะ แล้วนักเรียนเนี่ยลองดูซิว่ามันตรงกับที่เราเคยมีพฤติกรรมมีความเสี่ยงแบบนั้นไหมนะคะ อันแรกเช่น หนีเรียน เคยหนีโรงเรียนกันไหมคะ ไม่อยากไปโรงเรียนนะคะ ทะเลาะกับเพื่อน ชกต่อย ตบตีกัน เถียงกับคุณครู ทะเลาะกับพ่อแม่ ลองใช้สารเสพติด สูบบุหรี่ ดื่มสุรา เล่นการพนันนะคะ ลองดูครับว่ามีใครเคยมีพฤติกรรมแบบนี้ไหม แล้วเราเอาตัวรอดจากความเสี่ยงนั้นมาได้อย่างไรนะคะ ต้องบอกก่อนว่าพฤติกรรมเสี่ยงในวัยรุ่นนะคะ คือพฤติกรรมที่นำมาเป็นสาเหตุให้เกิดความเสี่ยงต่อการดำเนินชีวิตนะคะ บางอย่างอาจจะอันตรายจนถึงขั้นสูญเสียหน้าที่ ขาดโอกาสพัฒนาตามปกติ หรือรวมไปถึงการเสียชีวิตได้นะคะ วัยรุ่นจะมีพฤติกรรมเสี่ยงมาก เนื่องจากว่าในวัยนี้นะคะ จิตใจเนี่ยต้องการความสนุกสนาน ตื่นเต้น ท้าทาย ต้องการเป็นที่ยอมรับของคนอื่นนะคะ อยากรู้ อยากเห็น อยากลอง มีอารมณ์ทางเพศมากขึ้น แต่ยังขาดการยั้งคิด ไตร่ตรอง แล้วก็การควบคุมตนเองค่ะ ในช่วงวัยรุ่นนะคะ จะมีพฤติกรรมหลายอย่างเลยที่ทำแล้วทำให้ผู้ใหญ่เนี่ยเป็นห่วงหรือวิตกกังวลนะคะ เขากลัวว่าจะเกิดอันตรายต่อร่างกายเราไหม จิตใจ อารมณ์ หรือสังคมของตัวเรานะคะ เราจะแบ่งพฤติกรรมเสี่ยงเนี่ยออกเป็นสองกลุ่มนะคะ โดยกลุ่มแรกคือพฤติกรรมที่สร้างปัญหานะคะ และสองพฤติกรรมที่ส่งผลต่อสุขภาพค่ะ เรามาดูนะคะในพฤติกรรมที่สร้างปัญหานะคะ ก็คือพฤติกรรมที่เราทำแล้วเกิดปัญหาต่อตัวเราและคนอื่น เช่น พ่อแม่ผู้ปกครองนะคะ ครูบาอาจารย์นะคะ อะไรบ้างที่เป็นพฤติกรรมที่สร้างปัญหา อย่างเช่น นักเรียนเกเร ก้าวร้าว ไม่เชื่อฟังผู้ใหญ่นะคะ ดื้อรั้น โกหกนะคะ อย่างเช่นไปโรงเรียนแต่งตัวไปนะคะ แต่ไม่เข้าเรียนนะคะหรือรวมไปถึงการทำผิดกฎต่างๆนะคะ เช่น แต่งตัวไม่เรียบร้อยนะคะ ทรงผมไม่ถูกระเบียบ พวกนี้คือพฤติกรรมที่สร้างปัญหานะคะ ต่อมาค่ะ เป็นพฤติกรรมที่ส่งผลต่อสุขภาพ อันนี้ก็คือมันจะเป็นพฤติกรรมที่ส่งผลต่อตัวสุขภาพของนักเรียนเองเลยนะคะ เช่นเล่นเกมออนไลน์นะคะ ติดโทรศัพท์ทดลองใช้สารเสพติดนะคะ ขับรถซิ่งหรือแข่งรถในที่สาธารณะ สูบบุหรี่ ดื่มเหล้า มีเพศสัมพันธ์แบบไม่ป้องกันนะคะ พฤติกรรมเหล่านี้ค่ะ จะส่งผลต่อสุขภาพของนักเรียนโดยตรงเลยค่ะ และถามว่าพฤติกรรมที่ครูกล่าวมาเมื่อสักครู่นี้ มันมีผลกระทบอะไรกับตัวเราไหม บอกเลยว่ามันกระทบมากค่ะ และไม่ใช่แค่ต่อตัวเรานะคะ ต่อครอบครัวต่อสังคมก็กระทบเช่นเดียวกันค่ะ มาดูนะคะว่าผลกระทบต่อตัวเองเป็นยังไงนะคะ ครูจะบอกว่าผลกระทบต่อตัวเองเนี่ยมันจะกระทบ ห้า ด้านนะคะ ด้านที่หนึ่งค่ะ คือด้านสุขภาพ แน่นอนว่าถ้าเรามีพฤติกรรมเสี่ยงที่ไม่ดีนะคะ สุขภาพของเราเนี่ยก็จะทรุดโทรมนะคะ ทั้งกายและใจนะคะ อาจจะได้รับบาดเจ็บ เจ็บป่วย พิการ หรือร้ายแรงจนถึงขั้นเสียชีวิตค่ะ ด้านที่สองค่ะ คือด้านการเรียน ด้านการเรียนนะคะ ผลการเรียนเราก็จะลดลงตกต่ำนะคะ สูญเสียโอกาสในการที่จะไปศึกษาต่อนะคะ บางคนอาจจะต้องถึงขั้นกับโดนออกจากโรงเรียนค่ะ ด้านที่สามค่ะ คือด้านสังคม ด้านนี้นะคะ ก็คือเราก็จะเสียชื่อเสียงนะคะ อาจจะถูกสังคมรังเกียจนะคะ ถูกลงโทษทางกฎหมายได้ ถ้านักเรียนไปทำผิดกฎหมาย ด้านที่สี่ค่ะด้านจิตใจและอารมณ์นะคะ ด้านนี้นะคะจะเกิดความเครียดวิตกกังวลนะคะ บางคนอาจจะเกิดภาวะซึมเศร้านะคะ ทำร้ายตัวเองนะคะ และด้านสุดท้ายนะคะ คือการพัฒนาตัวเอง ก็คือเราเนี่ยขาดโอกาสขาดทักษะในการที่จะพัฒนาตัวเองก้าวสู่การเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพนะคะทีนี้เดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างให้ดูว่า ถ้าเราไปมีพฤติกรรมเสี่ยงสักอย่างหนึ่งเนี่ย มันจะส่งผลทั้งห้าด้านที่ครูพูดมายังไงนะคะอ่ะครูจะยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่านักเรียนมีพฤติกรรมเสี่ยงในการใช้สารเสพติดนะคะ ด้านที่หนึ่งอ่ะด้านสุขภาพยังไงคะ ก็คือสุขภาพของเราเนี่ยพอเราใช้สารเสพติดใช่ไหมคะ มันก็จะทรุดโทรมใช่ไหมคะ บางคนก็อาจจะผอมแห้งลงไปใช่ไหมคะ บางคนอาจจะติดสารเสพติดจนถึงการทำให้สมองเนี่ยฝ่อได้นะคะ แล้วด้านที่สองด้านการเรียนเป็นยังไง พอเราติดสารเสพติดเราอยากไปโรงเรียนไหมคะ อ่าเราก็ไม่อยากไปใช่ไหมคะเราก็อยากจะไปมั่วสุมอยู่กับเพื่อนๆที่ติดสารเสพติดด้วยกันใช่ไหมคะพอเราไม่ไปโรงเรียนเกิดอะไรขึ้นเราก็จะหมดสิทธิ์เข้าสอบใช่ไหมคะและบางคนก็อาจจะติดศูนย์รอใช่ไหมคะทำให้ไม่จบนะคะสูญเสียโอกาสในการที่จะไปเรียนต่อหรือศึกษาต่อที่อื่นใช่ไหมคะด้านสังคมพอเราติดสารเสพติดปุ๊บสังคมรอบข้างก็ไม่อยากจะยุ่งกับเราใช่ไหมคะถ้านักเรียนเป็นพ่อแม่รู้ว่าเพื่อนคนนี้ติดสารเสพติดเราอยากให้ลูกของเราเนี่ยไปคบไหมคะ ใช่ไหมคะเราก็คงไม่อยากจะให้เขาเนี่ยไปคบหาสมาคมกับคนที่ติดสารเสพติดเพราะฉะนั้นสังคมก็อาจจะรังเกียจนะคะและถ้าเกิดว่าโดนตำรวจจับเราครอบครองสารเสพติดเราก็อาจจะถูกดำเนินคดีตามกฎหมายได้นะคะด้านจิตใจและอารมณ์นะคะมันจะเป็นยังไงหนึ่งแหละค่ะเครียดเพราะเราต้องหาเงินมาซื้อสารเสพติดใช่ไหมคะซื้อยาเสพติดมาเสพและก็มีความวิตกกังวลอย่างที่เรารู้ว่าสารเสพติดเนี่ยมันมีโทษใช่ไหมคะบางคนอาจจะหลอนประสาทใช่ไหมคะอาจจะวิตกกังวลนะคะแล้วก็อาจจะทำร้ายตัวเองได้และการพัฒนาตัวเองไม่มีแน่นอนนะคะเราก็จะขาดทักษะในการที่จะพัฒนาตัวเองนะคะการที่จะก้าวไปเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพเราก็จะไม่มีนะคะนี่คือผลกระทบต่อตัวเองที่ครูยกตัวอย่างให้เห็นไหมคะแค่เพียงแค่พฤติกรรมเดียวเองนะคะมันก็ส่งผลกระทบหลายด้านแล้วนะคะเรามาดูด้านต่อไปนะคะผลกระทบต่อครอบครัวค่ะครอบครัวเนี่ยเป็นหน่วยสำคัญหนึ่งเลยนะคะผลกระทบต่อครอบครัวเนี่ยมันจะมีหลักๆอยู่ประมาณสามด้านนะคะด้านที่หนึ่งคือด้านความพร้อมในครอบครัวนะคะก็คือว่าปัญหาการสื่อสารในครอบครัวของเราเนี่ยนะคะถ้าสมมุติว่านักเรียนมีพฤติกรรมเสี่ยงปุ๊บพ่อแม่ก็จะเป็นทุกข์กังวลใจกับตัวเราถูกต้องไหมคะกังวลว่าเอ๊ะวันนี้ลูกเราจะไปเรียนไหมลูกเราจะไปสูบบุหรี่หรือเปล่าจะไปกินเหล้ากับเพื่อนไหมใช่ไหมคะก็เป็นความทุกข์ให้กับพ่อแม่ของเรานะคะเขาก็อาจจะเป็นทุกข์กังวลใจจนไม่อยากจะไปทำงานนะคะด้านที่สองคือด้านเศรษฐกิจค่ะ พ่อแม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะคะสมมุติว่าถ้านักเรียนเนี่ยติดสารเสพติดพ่อแม่ก็ต้องหาเงินเพื่อที่จะเอาไปรักษาเขาก็ต้องเสียเวลาในการที่จะต้องไปทำงานไม่มีเวลาทำงานนะคะพอไม่มีเวลาทำงานเกิดอะไรขึ้นก็ไม่มีเงินนะคะก็จะเป็นผลกระทบในเรื่องของเศรษฐกิจตามมานะคะในด้านสุดท้ายของผลกระทบต่อครอบครัวนะคะก็คือการพัฒนาครอบครัวนะคะก็คือพ่อแม่เนี่ยเมื่อเรามีพฤติกรรมเสี่ยงปุ๊บพ่อแม่ก็ต้องคอยมาติดตามดูแลเราอย่างใกล้ชิดใช่ไหมคะดังนั้นพ่อแม่ก็อาจจะขาดโอกาสที่จะได้พัฒนาตัวเองในเรื่องของการประกอบอาชีพของเขานะคะเพราะว่าต้องคอยมาติดตามดูแลเรานะคะแต่ถ้าหากว่า เราเนี่ยเป็นเด็กดีใช่ไหมคะไม่มีพฤติกรรมเสี่ยงพ่อแม่สบายใจเขาก็จะทำหน้าที่ของเขาได้เต็มที่นะคะเราทำหน้าที่ของเราเขาก็อาจจะมีโอกาสที่จะพัฒนาอาชีพของเขาไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็ทำให้เขาเนี่ยประสบความสำเร็จเห็นไหมคะอันนี้คือผลกระทบต่อครอบครัวสุดท้ายนะคะผลกระทบต่อสังคมนะคะผลกระทบต่อสังคมเนี่ยเราจะแบ่งเป็นสองหัวข้อใหญ่ๆนะคะหัวข้อแรกก็คือด้านความปลอดภัยนะคะก็คือถ้าเรามีพฤติกรรมเสี่ยงเนี่ยตัวเราเนี่ยจะไม่ปลอดภัยต่อผู้อื่นนะคะผู้อื่นเขาจะรู้สึกว่าอย่าไปใกล้ชิดคนนี้นะอย่างที่ครูยกตัวอย่างว่าถ้านักเรียนติดสารเสพติดนะคะคนรอบข้างก็จะไม่อยากยุ่งกับนักเรียนเพราะกลัวว่าถ้านักเรียนเกิดคลุ้มคลั่งขึ้นมาจะจับเขาเป็นตัวประกันหรือเปล่านะคะหรือว่าจะใช้ความรุนแรงกับเขาหรือเปล่านะคะรวมไปถึงการที่เขากลัวว่าเราเนี่ยจะเข้าไปลักเล็กขโมยน้อยในบ้านของเขาหรือเปล่านะคะนี่ก็คือด้านความไม่ปลอดภัยต่อสังคมนะคะและด้านอีกด้านหนึ่งก็คือด้านเศรษฐกิจค่ะด้านนี้เนี่ยมันเป็นปัญหาค่อนข้างจะใหญ่นะคะเพราะว่าในเรื่องของเกี่ยวข้องกับรัฐบาลนะคะจะต้องมาเสียค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษาและป้องกันไม่ให้มีพฤติกรรมเสี่ยงเกิดขึ้นนะคะสังคมก็จะขาดบุคคลบุคลากรนะคะในการที่จะไปพัฒนาประเทศนี่ก็คือผลกระทบต่อทางด้านเศรษฐกิจค่ะแล้วก็วันนี้นะคะในกิจกรรมท้ายคาบวันนี้นะคะครูก็มีกิจกรรมมาให้นักเรียนทำนะคะอยากให้นักเรียนเนี่ยลองไปดูว่านักเรียนเคยมีพฤติกรรมเสี่ยงอะไรบ้างที่ผ่านมาในอดีตนะคะแล้วพฤติกรรมเหล่านี้นะคะมันส่งผลกระทบต่อตัวเองต่อครอบครัวและต่อสังคมอย่างไรนะคะนักเรียนอย่าลืมไปลองทำนะคะลองไปคิดทบทวนดูนะคะว่ามันมีพฤติกรรมอะไรบ้างที่เราคิดว่ามันเสี่ยงแล้วมันส่งผลกระทบอย่างไรนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ผลิตรายการโดย สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน